ถือว่าปรากฏการณ์นะ ผมไม่เคยพบเจอว่ามีการสร้างพระใหม่แล้วมีคนมาจองพระเยอะขนาดนี้ครับ
บรรยากาศวันนี้ก็ เอส ซี แตกครับผม คนเยอะมากครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้เป็นวันแรกในการเปิดจองวัตถุมงคลชุดเจ้าสัวพันล้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเรามาพบกับท้าวมหาพรหมเจ้าสัวพันล้านจัดสร้างโดยคุณบอยท่าพระจันทร์
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ เอส ซี สายใต้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศของการเปิดรับจองวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับที่ผมจัดสร้างนะครับ เนื่องจากวันนี้คนมาจำนวนมากและคนครบ หนึ่งพัน คนเนี่ยตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่นะครับ ตอนที่ผมมาถึงเนี่ยหกโมงกว่าเจ็ดโมงเนี่ยคือแน่นหมดแล้ว พร้อมที่จะจับฉลากเนี่ยตอนประมาณสักแปดโมงเช้านะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่ผมจะสร้างทุกครั้งและทุกคราวจริงๆนะครับ ก็จะมี เอฟ ซี ต่างๆ ทั่วประเทศมาจองวัตถุมงคลที่ผมจะสร้างครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับตัวผมเองครับ
โอ้เดือดจัดเลยครับพี่
คนเยอะมาก
เยอะเกินพันเลยครับพี่ ยอมรับเลย
มาตั้งแต่ตีสามจนป่านนี้เก้าโมงยังไม่ได้สักรายการเลย
เดือดไหม
เดือดมาก
เคยไปงานอื่นๆไหมครับ
จากที่เคยเคยไปมาก็มีงานนี้คือสุดที่สุดเลย
คนเยอะ สบายสบายนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยริบแบนได้กันเรียบร้อยแล้ว
นี่แม่มาตั้งกี่โมง
หกโมง
คนก็แน่นแล้ว
แน่นแล้วเขานั่งกันเต็มหมดแล้ว
ครั้งนี้ก็คนเยอะมากเลยนะครับจากจากเดิมที่ผมเคยมีโอกาสมาร่วมงานของคุณบอยเมื่อปีที่แล้วเจ้าสัวพันล้านพระปิตาภาวการ มาครั้งนี้เป็นท้าวมหาพรหมหลวงพ่อหลวงปู่ดูวัดสแกก็รู้สึกว่าคนเยอะมากกว่าเดิมและคึกคักมากเลยครับ
ในมือของผมนี้นะฮะจะเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดในงานเปิดจองวันนี้ครับมูลค่า สามแสนแปดหมื่น บาทคือวัตถุมงคลชุดปฐมบทครับนี่คือใบจองใหญ่ที่สุดในวันนี้มีจำนวนจัดสร้างน้อยมากหลักสิบชุด
อันนี้คือเตรียมเบอร์
เตรียมเบอร์จับสลากให้ลุ้นว่าใครจะได้รายการไหน จับขึ้นมาสมมุติได้เบอร์หนึ่งใครที่ข้อมือเบอร์หนึ่งรายการไหนก็รายการนั้น
อันนี้ก็คือเลขทั้งหมดอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วในอีกไม่เกินหนึ่ง นะครับขอเชิญทุกท่านนะฮะที่ประจำที่ได้เลย เราจะเริ่มกันเลย ชุดแรกที่จะจับคือชุดทองคำ
จับเลย
จับหนึ่งเดียวเปิดเครื่องได้เลยฮะ โอ้โหมาแล้ว
หมายเลข ห้าหกเจ็ด ห้า หก เจ็ด
หนึ่งศูนย์ห้าห้า ร้องไห้เลยร้องไห้แล้วร้องไห้โอ้ย แม่หรือเมีย อันนี้คุณแม่หรือเมีย พร้อมวีโดร้องไห้ไปด้วยพร้อมบอกร้องไห้พร้อมชักไม่ได้โอเค
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้ชุดอะไรไปครับ
ยินดีด้วยค่ะทองคำค่ะ
ขายไปได้เท่าไหร่
สองแสนห้า
สองแสนห้า ความรู้สึก
คลอดแล้วค่ะ
ได้ค่าคลอดท้องพอดี
สิ้นเดือนคลอดเดือนนี้ลูกให้โชค
โชคดีมาก
บรรยากาศเฮียตอนนี้นะฮะแบบต้องบอกว่าคึกคักมากนะครับผมไม่ได้เจอบรรยากาศนี้นานมากแล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะโอ้โหดูเฮีย คนมาแบบทั่วสารทิศเลย
ที่ไปเดินกว้านซื้อมาเป็นไงบ้าง
ก็ต่างคนต่างกลัวคนซื้อไม่ค่อยขายกันเท่าไหร่ค่ะก็ทุกคนก็เก็บกลับบ้านไปซะส่วนใหญ่ค่ะก็แต่ก็มีได้มาไม่กี่ชุดค่ะ
ขอเชิญคุณวัดเอเก้าเก้าครับเป็นประธานในการจับรางวัล ปฐมบท หมายเลขที่ออก สอง สี่ สอง เอาคืนประมูลครับเปิดเปิดให้เท่าไหร่
หกแสนเจ็ด
อ่า อ่าหกแสนเป็นไง ครับโอ้
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหดีใจมากเฉียดไปก็เฉียดมาตั้งแต่เช้าแล้ว
มาตั้งแต่กี่โมง
สองทุ่มเมื่อวาน
มาตั้งแต่สองทุ่ม
เมื่อวานนอนอยู่นอก
หายเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อยแล้ว
บรรยากาศรวมๆวันนี้ก็คึกคักครับคนก็มาเยอะมากต้องบอกว่ามีชุดปฐมบทเนี่ยสามแสนแปดหมื่นก็เมื่อกี้ที่เห็นล่าสุดก็จบกันไปเกือบเจ็ดแสนบาทก็รับเงินสดๆกลับบ้านไปสามแสนบาทก็ถือว่าก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยแล้วก็บรรยากาศสนุกจริงๆ
ก็ขอยินดีกับทุกๆคนนะครับที่ได้จองในวันนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงท่านนี้นะครับได้เงินส่วนต่าง แปดหมื่น บาทในการทำคลอดนะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเงินเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพี่ผู้หญิงท่านนี้ด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เมื่อกี้ทำไมถึงร้องไห้
แค่มาตัวเปล่าอ่ะแล้วมาจับ อยู่ดีๆได้กำไรแปดหมื่นแล้วคือแบบเงินแปดหมื่นอ่ะแบบ เราเข้าใจว่าแบบ <laughs> ในแบบเวลาแบบที่มันไม่มีอ่ะเออแล้วมันมันได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราเข้าใจเขาเนาะเออก็ดีใจกับเขา ไม่พูดแล้วจะร้องไห้
ดีใจนี่ดีใจกว่าเขาอีกนะ
ดีใจ
ทุกเหรียญทุกรายการผ่านพิธีทั้งหมดทั้งสิ้นพุทธคุณในความศรัทธาเหมือนกันหมดเพียงแค่ว่าท่านชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลนี้ครับใครก็แล้วแต่ที่ได้ไปอาราธนาในบารมีนะครับของครูบาอาจารย์และที่สำคัญเงินที่ท่านเองเช่าวัตถุมงคลร่วมบุญกุศลสาธารณกุศลที่สร้างบุญใหญ่กับพี่บอยท่าพระจันทร์
ก็ฝากวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเจ้าสัวพันล้านนะครับก็เป็นพิมพ์พระพรหมนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่พี่น้องชาวไทยหรือว่าต่างชาติเนี่ยให้ความเคารพนับถืออยู่แล้วเนาะนะครับแล้วรุ่นนี้นะจะสร้างโดยเฮียบอยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการพิธีพุทธาภิเษกที่วัดหลวงปู่ดู่ด้วยนะครับก็เป็นต้นตำรับของสายพระพรหมนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศเมื่อกี้เนี่ยอาจจะดูวุ่นวายเล็กน้อยนะครับแต่เนื่องจากมันเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นนะเพราะว่าเนื่องจากคนมาจำนวนเยอะมากครับแล้วเราก็พยายามจะทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มากที่สุดนะครับแต่ก็ก็ยังมีความวุ่นวายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะคนมาเป็นพันคนฮะทีมงานเราก็มีเป็นร้อยคนที่จะคอยจัดแจงเรื่องระบบให้มันเกิดความเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับก็คอยติดตามนะครับวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวพันล้านครับบอยท่าพระจันทร์ครับ